คาถาขุนแผน หลวงพ่อกวย ชุตินทโร วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโก โมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควา นะรีติ อิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมกล้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำข้าวอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะรีติอิติมานิยม อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลีกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู เอหิกรณิโยอิติปิโสภควา นะรีติ อิติมานิยม